ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแชมป์ HBD HamBurDer นะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กันในแบบ Escape Pirate Cove นี่ครับผม ก็ผมไม่รู้ผมเห็นมันน่าเล่นดีก็เลยเข้ามา ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผม แล้วไปเล่นกันเลยได้เลยนะครับ ไปครับผม กดไปที่ Play เลย โอ้มี36ด่าน โอเคแล้วน่าจะไปทางนี้ ว่ามีคนวิ่งได้ 1.0.1 ด้วยเหรอ พวกนี้น่าจะโปรนะ มีอะไรเปิด ใช้งานปุ๊บไปทางนี้ ปุ๊บมันมีไก่ลงรถลงมาครับ เข้าไปแล้ว วิ่งมาวิ่งมาไอ้นี่อะไรลงมาล่างปุ๊บ มันขุดดินด้วยเหรอ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ต้องบอกว่าทำลายหินนะ ผมปิดเสียงเอาไว้นะเผื่อแบบ น่าจะมีอะไรผมเปิดเสียงหน่อยนี้ก็ได้ โอเค อันนี้อะไรแผนที่โอ้มีเสียงตรงนี้เมสิก โอเคเราเปิดเสียงไว้ เปิดเสียงเอฟเฟกต์พอ โอเค นี่โดดปะ เสียงมันจะเงียบไปนะ ปุ๊บวันนี้เราไปไหนต่อ ทางนี้ เสียงพอแล้ว ลงไปได้เหรอ อ๋อมันคนล่วงอะนะ ชิลเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ผมเรียกเสียงหน่อยดีกว่ามันไม่ค่อยได้ยินแล้ว โอเค ปุ๊บวันนี้เราต้องรอ ขึ้นมา2 นาทีละ ก็ไปลงล่าง โดดมานี่ครับ ไประวังร่วงอย่างเดียว โอ้ไฟนี่คือ checkpoint เราวิ่งยาวเลย เฮ้ย มองไม่เห็น ขึ้นเลยขึ้นเลย เราต้องรอก่อน อีกประมาณ31ด่าน โอเคขึ้น มาทางนี้ครับ หินทุบไป ว่ามันมือ มันนี่อะไร ต้องเป็นกุญแจเหรอ เอากุญแจเปิดประตูนี้ เปิดไป เราอีกแรกเสียไปแล้ว มันมองเราด้วยปะวะ โอเคมันมองทางนี้ ก็ไม่มีอะไร ต้องผมไปเขาวงกตนะเราเช็คทางนี้ก่อน มีปะไม่มีโอเค ต้องอยู่ทำไมเพื่อน ไม่เป็นไร ไปเลย ต้องเก็บกุญแจ2ดอกแล้วอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนู้น easy ผมว่าง่ายนะ เรามันไปงวดดีกว่า โอ้ยมันวิ่งตามว่ะ เดี๋ยวนะเราต้อง กุญแจเราได้ครบแล้ว แก๊กไปแก๊ก เก็บไม่ได้ครับ 5 นาทีแล้ว โอ้วันนี้มีก้อนหิน ไปแล้วโอเค ก่อนนะไป อีกช่องหนึ่ง เราไปปุ๊บเราก็ไป เอ้า เราคนเฉย โอเคนะอาจจะต้องวิ่งไปเลย ไม่จะรู้ได้ไงว่าจังหวะมันยังไงเนี่ย โอ้ หลบซ้ายหลบขวา ต้องใช้เทคนิคนี้ นะมันไม่หัน โอเค ค่อยไปค่อยไปเราไม่รีบ ด่านเยอะจริงๆ เฮ้ยข้างหลังเอาถึงว่าของสมบัติ โอ้ เราตายไปแล้วสอง สามขั้นด้วย เอ้า โดนเฉย โอเค โดนเฉย วิ่งเลยวิ่งเลย มีอะไรนะเก็บมา นี่ไม่ค่อยยากเลย เข้าไปขึ้นข้างบนปะโอเค หากุญแจ แล้วอ๋อ ต้องออกจากเกาะโจรสลัดให้ได้ มาเลย คนรับมาแล้ว หน้าด่านแล้ว ขึ้นมาสิ ไม่ค่อยหัน อ้าวเชี่ยล่วง ไปไงอ่ะ นี่เหรอ อ๋อ มันเปิดอะ ได้ไปแล้ว ยาว แจสีฟ้า ต้องเอาไปปีนออกมาสักอย่าง เงี้ย ชัวร์ โอเคแล้วเรากุญแจสีเขียว ต่อไปก็จะเป็นกุญแจสีฟ้ายังไม่ได้ โอ้โหมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย อย่าล่วงอย่าล่วงเดินไกล ปืนใหญ่นี่อะไร โอเคทุกคนแล้ว กุญแจมาละ ปุ๊บปุ๊บ เมาส์ โอ้ยเอ้าเชี่ยมองไม่เห็นว่ามีนี่ <laughs> โอเคนิ้วด่าวิ่งไวนะ ไป ก่อนไฟครับ มองไม่เห็นว่ามีนั่นจริงนะ ลงหลุมไปดิ เอาไม่ลงอ่ะ ให้ก้อนเมฆอ่ะ เป็น โอ้ย เชี่ย เกือบร่วง โอเค ที่ด่านที่21ละ ยังต้องยิงปืนใหญ่หรือเปล่า โอเค เอาตัววะ อุ้ย โอเคไหม โอเคเข้าใจละ มาเลยนม ด่านง่ายๆ อีไส้เลย อย่างเดียวครับ ไม่ใช้อะไรอ่ะไม่ใช่ละอ๋อ พิกแอค โอ้หันดิ ไม่หันเฉย
We'll be hoisting our sails now. Off to the poop deck with ya, laddie. Arr, get to work.
แชร์แล้วออกมา ไปครับ กบล่วง เคลียร์ไปอย่างนี้ มาสิอ๋อไม่เปิดละ ขึ้นข้างบน พังกล่องให้ลาบ ไม่อะไรวะ อยู่ก็มีเซ็นเซอร์ อ๋อกล่องอยู่นี่กุญแจปะ โอ้ยวิ่งไวอีกแล้ว ผมจำได้ว่าเคยเล่นด่านวิ่งไวอย่างเงี้ยแหละ มันดีนะ โอ้ยโห ฉลามด้วย คิดเราจะออกจากเกาะนี้แล้วล่ะ ปึ๊บฟึบต่อไป ขึ้นเรือเอ้ยขึ้นเชือก โอเคเราไปทางนี้ต่อนะ อ่าฮะ วิ่งอย่างเร็ววิ่งอย่างเร็วไม่ยากไม่ยาก ไปไปไป ปุ๊บ เด้งอ่ะ เด้งไงเด้งไป เด้งมา จะถึงแล้ว โอเค ซ้าย ไป โอเคใช้เวลาไปทั้งหมด19 นาทีเองครับ โอ้ พอจะครบ มีให้ซื้อแล้ว มีให้อีกรอบนึงด้วยโอ้โห เอาละครับผมก็จบกันมาแล้วผมกับด่าน Escape Pirate Cove เองครับผม ก็เป็นอย่างนั้นครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากหรอก ด่านนี้ก็ไม่ได้ยากครับวิ่งมาเรื่อยๆออกจากง่ายนะครับผม ก็ ก่อนที่เราจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผม นี่ต้องขอบคุณที่ทุกคนที่มารับชมกันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า